วอยสองข้างนะครับผมวอยด้านนี้กับวอยด้านนี้มาขนานกันนะครับแดงกับดำนะครับผมแยกกันไปแดงกับดำนะครับ สองข้างเดี๋ยวต่อฝั่งนี้ก่อนนะครับเอาแดงเข้าแดงนะครับผมปกติเลย ดำเข้าดำนะครับผม วอยฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาทำวอยฝั่งนี้นะครับ ก็เอาสายอีกชุดหนึ่งนะครับสองเส้น แดงก็เข้าแดงเหมือนเดิมนะครับ ดำก็เอาไปเข้าดำนะครับ แล้วก็มันจะได้เป็น2เส้นแบบนี้นะครับผมสายไฟ อีกด้านหนึ่งนะครับผมก็เอามาต่อกันนะครับผมสายสีทองแดงนะครับผมเอามาต่อรวมกันนะครับจ้ำรวมกันเลยนะครับแล้วปลายอีกด้านนะครับปลายด้านนี้นะครับผมกับปลายของตัวนี้นะครับผมมารวมกันเลยดำต่อกับดำนะครับแล้วก็แดงต่อกับแดงแบบนี้นะครับเอาสายอีกเส้นนะครับต่อจ้ำออกมานะคร